สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bearzeed Cafe ครับ วันนี้นะครับหมีซีจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูผักๆครับ เมนูในวันนี้มีชื่อว่า ผัดถั่วแขกไก่ซีดครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันหน่อยนะครับ ว่าทำง่ายแค่ไหนตามหมีซีดมาเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็คือวัตถุดิบของเราครับ นั่นก็คือถั่วแขกนั่นเองนี่ เราล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณลักษณะนี้เลย ต่อไปนะครับเพื่อนๆจะเป็นไก่บดครับ อันนี้เราซื้อมาจากตลาดที่เขาบดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับครับ อันนี้ซื้อมาจากตลาดเหมือนกัน นี่ที่เขาสับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะครับง่ายมากๆ เราไม่ต้องสับกระเทียมเองแล้ว ที่ตลาดเขาก็มีกระเทียมแบบนี้ขายนะครับ ตามด้วยพริกครับ อันนี้พริกที่หมีซีซอยเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีทั้งสีเขียวสีแดง สีเนี่ยแซ่บมากๆเลยครับทุกคน ส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยเดี๋ยวเราดูตอนการผัดเลยแล้วกันนะครับ ตามหมีซีดมาลงมือทำกันเลย เดี๋ยวนะขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรก่อนนะ เราจะเอาน้ำร้อนนี่ลวก ถั่วแขกถูกไหม
อืม
อืมเทใส่ลงไปเลย ลวกเพื่อให้เขาสุกนิดนึงนะครับ เวลาเอาไปผัดเราจะได้ผัดแป๊บเดียวมันจะได้ไม่เหี่ยว นี่ เดี๋ยวเราก็แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาทีเพื่อให้เขาสุก ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เขา เหม็นเขียวหรือลดความเหม็นเขียวลง คนหน่อย คนเบาๆนะระวังกระเด็นโดน <laughs> น้ำมันร้อนมาก อันนี้นะครับก็ครบหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วเนาะ เราก็เอามากรองน้ำออกครับ เทกรองน้ำออกนะ แล้วก็เอาน้ำ เปิดน้ำก๊อกเนี่ยใส่ลงไปนิดนึง นี่ เพื่อให้เขาแบบ เย็นขึ้น จากนั้นนะครับเราก็นำมาน็อกกับน้ำเย็นแบบนี้เลยครับ เป็นน้ำที่เราใส่น้ำแข็งไว้ เขาจะได้มีความกรุบกรอบ นี่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แช่เขาไว้สักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักไก่กันครับ เราก็ตักไก่แบ่งมาในนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นชามคลุกของเรา จากนั้นเราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เป็นการหมักไก่ให้มีรสชาติก่อนนะครับ และน้ำตาลทรายเล็กน้อย จากนั้นก็ทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคครับ ตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนแล้วนะนี่ เราก็เทน้ำมันลงไปเลย เราก็คั่วน้ำมันไปรอบๆกระทะแบบนี้เลยนะครับ มาครับ แล้วเราก็ตักกระเทียมสับเนี่ยใส่ลงไปในกระทะเลยครับ ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะครับ ให้มีสีเหลืองทองนะ แต่ว่าระวังไหม้ด้วยนะ จากนั้นใส่พริกลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าครับ จะบอกว่าตอนนี้กลิ่นพริกกับกระเทียมหอมมากๆเลยทุกคน ต่อมานะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปจนกว่าจะสุกนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากินฉุนมากๆเลยใช่ไหม
จะจามอยู่แล้ว
กำลังจะจามแล้วนะครับตอนนี้
จะจามไม่ได้
เราก็ทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ดูจากไก่ของเราก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ แต่เราจะคั่วต่อไปจนกว่าไก่เขาจะแห้งลง ซึ่งเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูมื้อเย็นของคนทั้งบ้านเลยจะบอกให้ ตอนนี้นะครับไก่ของเราก็เริ่มที่จะแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เราจะใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยซอสปรุงรสครับ และซอสหอยนางรมครับ และซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นั้นเราก็ใส่ถั่วแขกลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าเลย เราจะผัดคลุกเคล้าประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ แค่นั้นพอ เพราะว่าผัดมากไปเนี่ย เดี๋ยวถั่วแขกจะเละนะครับ ตอนนี้ถั่วแขกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตักใส่จานได้เลย อืม หน้าตาน่ากินมากๆเลยทุกคน ดูสิครับ ถั่วกรอบๆแล้วก็ความแซ่บของไก่ซีดของเราที่ผัดกับพริกกระเทียมแบบซีดๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูผัดถั่วแขกไก่ซีดของเราครับนี่เป็นเมนูที่ทำง่ายๆมากๆเลยนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับลองเอาไปทำตามดูนะรับรองว่าแซ่บกันทั้งบ้านแน่นอน เดี๋ยวเรานะครับไปดูอินเสิร์ตเมนูนี้ชัดๆกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับตามหมีซีดมาเลย เอาละครับเพื่อนๆเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมไปทำตามกันนะทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกับหมีซีดไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Bearzeed Cafe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดฝากกดติดตาม ไอ จี ด้วย Bearzeed underscore note ครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเมนูผักๆในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหิวมากๆเลยตอนนี้ท้องร้องบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ